มีใครมองหารถแนว luxury ในราคาแบบประหยัดประหยัดไหม เก็บเซียนต้าไว้เป็นทางเลือกนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ตัวรถได้สีขาวมา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็มี daylight ให้ด้วยตัดหมอกมาให้คู่หนึ่ง เอาไว้รับส่งลูกหรือพาครอบครัวท่องเที่ยวก็ได้นะอเนกประสงค์อยู่ ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยาง สิบหก นิ้ว สเปค หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า นะครับกำลังดี กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวกันสาดครบ สี่ บาน ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ข้างแบบนี้ ระบบห้ามเบรกก็ได้มาที่ สี่ ล้อด้วย ฝาท้ายออกแบบดีไซน์มาสวยลงตัวสุดๆเลย ไฟเบรกดวงที่สามปัดฝนหลังกล้องมองหลังทับทิมให้ด้วยคู่หนึ่งแล้วดูด้านท้าย ดูน็อตฝาท้ายก่อน ไม่มีแกะไม่มีถอด body สวยอยู่เบาะเป็นแบบ สาม แถว สุดท้ายเนี่ยยังมีที่เก็บสัมภาระได้กระเป๋าเดินทางสองสามใบสบายๆเลย ส่วนที่ภายในคันนี้ออกแบบมาได้แบบหรูหราลงตัวสุดๆเลยนะครับ แล้วเลขไมล์ก็เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล push start ด้วย และสามารถเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าผ่านที่หน้าคอนโซลได้เลยพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction บลูทูธ entertainment คอนโซลไม่มีริ้วรอยเลยแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งจอวิ่นเดิมจากโรงงานรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วนะครับ และลืมบอกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วย กระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน ออโต้บานเดียว แอร์แสดงผลเป็นแบบดิจิตอลใช้งานง่ายๆ ระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock จอดแปะได้มีโหมดสปอร์ตด้วยนะ และเบาะเป็นแบบ two-tone ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดและด้านหลังนี่หรูหราลงตัวสุดๆ เวลาขึ้นลงนี่สะดวกสบายมากๆเลยมีแอร์แยกให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับจอกลางปลั๊ก ดี ซี ให้ด้วย หนึ่ง ช่องพรมโตโยต้าตรงรุ่น เบาะแถว สอง แถว สาม สมบูรณ์พร้อมใช้งาน body ด้านหน้าคันนี้ได้เครื่องยนต์ฝาขาว Duratorq วี วี ที ไอ พันห้าร้อยซีซี เครื่องแห้งๆรอยอาข้างก็อยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งแบตเตอรี่ จี เอส และผ่อนสบายๆเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน